ไปเปิดอยู่หม่องใดแน่ครับนี่
ไปเปิดอยู่ แตกสองตัว
เปิดอยู่อุดรแตกสามโต้เปิดอยู่สุรินทร์แตกสองโต้
อ่านี่ เที่ยวนี้เปิดอยู่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมมารอนะครับ โอ้รอเลขซองครับผมเลขซองรวยรวยรวยเลขซองห้าหมื่นนะครับ สามเดือนจะเปิดครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมือนี้บ่าวอีสานทิดแก่นเพิ่นใด เลขซองหรือว่าหวยซองมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตาม <coughs> กับบ่าวอีสานทิดแก่นกันเพราะว่านัดกันอยู่ ป่าช้าล้างแห่งนี้นะครับผม ตามใดนอเพิ่นสิมาเนอนี่นอโอ้หุ่นดีครับผม รถมาแล้วครับ เพิ่นขี่รถขับรถมาแล้วครับรถบ่าวอีสานทิดแก่นมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมารอกัน สามเดือนเปิดครั้งหนึ่งนะครับ เปิดมาแล้วนี่โอ้พี่น้อง ไม่มีพลาดจักงวด งวดนี่ มาแล้วครับผมมาแล้ว รถเพิ่นแล่นมาแล้วนี่ อาติโท มาแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน รอเป็นแรมเดือนแรมปีเนาะ สามเดือนเธอหนึ่งสามเดือนเธอหนึ่งโอ้ยมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยคนมารอขึ้นหลายแท้นี่ มาล่อเรียกซ่องรวยรวยรวย
ลีน่าจังอ๋อไม่ใช่
อ่าอ่าอ่ารอเรียกซ่องครับมาแล้ว
เอาเอาเร็ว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  เปิดเปิดประตูเชิญเพิ่นเนี่ยเปิดประตูเชิญ
อ่าเปิดประตูเซิร์นเพิ่นเนี่ยครับผม
เปิดประตูเชิญเพิ่นเอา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 โอ้โอ้เปิดประตูเชิญโอ้
โอ้คนใด
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเว้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มารอกันตั้งแต่เช้าพุ่นได้นี่
มานอนหาแต่เมื่อ
เอา
มานอนถ่าแต่มื้อคืน
คืน
มาทันเวลาอยู่ทันเวลาอยู่
ทันเวลาอยู่เนาะ
นัดกันไว้เมื่อคืนมีภารกิจหลายมันเลย
ไปสายมาไปสายมาภารกิจเพิ่น
ว่า
เอาเมื่อวานวันเป็นปียะ
วันปิยะ
อืม
อ๋อหมู่บ้านวันปิยะไปเฮ็ดงาน
ไปไปถวายบังคมดึกปด
บ่
เออเอา
เอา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 เปิด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรับ
มาถึงแล้วเปิดมาถึงแล้ว
ไปรับจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอีกอยู่ดอกเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเปิดมองได้ละฮะ
เอามองใดแน่เนาะเอามองเท่ๆแน่น่าเนี่ย โอ้นี่นี่นี่เออนี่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 บ่เนี่ยตาตั้งนี่บ่
เวลาเวลาเปิดกับพัดเวลาเนาะเวลา
โอ้ โอ้เอามารอกันหลายพี่น้องรอกันหลาย สิ่งที่สำคัญที่สุดหรือ
เวลาต้องเป๊ะ
เวลาต้องเป๊ะ อ่ะ ยางยางยางน้ำเพิ่นครับเพิ่นได้ของดีมา เพิ่นได้ของดีมาเพิ่นได้ของดีมา
ลองอยู่กับเพิ่นนะ
เออเออ ซองนั่นเป็นอ้าวไต่ต้นโพหุ่นตัวนี่ต้นโพต้นไส้หุ่นตัวเนี่ย เออ
เพิ่นสิว่าดีละ
เพิ่นสิว่าลีลาวะ
บ่แม่นลืมมาตินี่
โอ้
เอา เอาลืมเอามา
อ๋อ
อ่า
อยู่นี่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 
โอ้ลืมหมูนึกว่าลืมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้โอ้อีหยังนี่
มันแจ้งว่าน่ะพี่น้องสิบ่เห็นเดี๋ยวไปหาหม่องเปิดดีๆไป
พูดไหมค่ะพูด
เนาะ
ฮะ
เออ
อ๋อ
โอ้เนี่ย
ถือถือซองแลนเนี่ยนะผมสิแลนน้ำกลนเบิ่ง ถือซองแลนนี่นะผมสิแลนในก้นเบิ่ง
สี่อย่างก็สี่ขึ้นฟ้า
คือสี่ขึ้นฟ้าจังซี่
ยังมามายืนอยู่มุม
เอาเอาโอ้
ให้จากบาท
เอาให้แลนเลยแลนเลยแลนหนีเลยแลนหนีแลนหนีแลนหนี รอเหล็กซ่องครับรอเหล็กซ่อง
เจ้าต้องมาอยู่ทาง
เอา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  เอาเอาเอา
ตั้งเลยแท้
เอา
ถ่ายเปิด
พี่น้องสิว่านี่ได้อีกเด้นี่
อ่า
จังไหน
ไปแล้ว โอ้ยโอ้ย ฮะ โอ้ยลักลักซ่องแลนมึงก่อนน่ะ เออ โอ้ย
มันสิบ่ถือเด้
บ่ สิลักซ่องแลนมึงก่อนน่ะ
ตัวนี้เป็นของพี่นะ
เออ
ส่งเป็นของพี่แต่จดหมายนี้แล้วสิเป็นของไผ
ของ เอฟ ซี ทุกคน
อันนั้น
อ๋อครับ
นะครับ
ที่จะได้รับโชคเนาะ
ครับ
อ้าวแจ้งแจ้งบ่
แจ้งมาครับ แจ้งมาครับ
เออ
เอา
ไม่เห็นหน้าพี่
ดีนี่มัน
เอาบ่ได้ไงได้เอาเอาจังไดก็เอาครับผม
เปิดเลยเนาะ
ครับผม
ได้เวลายัง
ได้เวลาแล้วครับ
ปกติปู
โอเคป่ะ
โอเคครับผม
โอเค
ตอนที่พี่ไปรับซอง
ปีบ่ครับ
แมนครับซองนี่คือซองสุดท้าย
ครับ
ปูสิไปทุดงแล้ว
ครับ
อืม
ปูจะไปทุดงไปหอดเชียงใหม่เลย
ครับ
เพราะว่าปูจะไปหา อาจารย์ของเราเนาะ
ครับ
หลวงตามาระวังสิ
สำหรับปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเพิ่นจะให้ซองสุดท้าย
แมนครับ
ครับ
นี่คือซองสุดท้าย
เป็นซองสุดท้ายของปีนี้
แต่แต่ปูบอกบอกว่า อาจจะตัวเลขหลายตัวหน่อยเพราะว่าจะให้ครบคุณวางสิเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งว่าสิหน่อยสิหลายซองนะ
หลายโต้ก็คือให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่
ซองขึ้นหนาเนาะ
อาจจะให้ครบหรือจังไดกับบุ้ง
ซองปูสถาธรรม
อืม
รวยรวยรวย
อ้าวเปิดเลย
หนึ่ง พอยอ
มันได้เวลาดอก
ครับ
เอาก็คนเปิดกับเจ้านั่นแหละ
อย่าลืมเดี๋ยวเวลาเปิด
นะครับ
อืม
ปูบอก
เพิ่นว่าเวลาเวลาเท่าไหร่
ปูเพิ่นบอกว่าไหนเมื่อที่ไปรับซอง
เก้า
เพิ่นว่าให้เปิด
แล้วก็จังซี่
โอ้
ปูว่าเก้าเราก็จังซี่ไหม
อืม
แต่แสดงว่าเก้าโมงตรงแหละ
แล้วก็ให้เปิดวันอะไรนะคะ
ครับ
วันพฤหัส
นึกว่าเก้าศูนย์ไหม
จักแล้ว
เห็นกำไหมคะ
เปิดได้นะพี่น้องเปิด
มาลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าปูเพิ่นให้แนวทางนะครับ เป็นตัวใดนะครับ
เจ๊ตังนึกว่าเก้าศูนย์นะพี่น้องคนเก้า
เป็นเลขซองของปู่สถานธรรมนะครับ
โอ้
ซอง
มันถึกน้ำบ่นี่ซ่องนี่
ซอง
เปิดไป
ยังแล้ววันนี้
ฝนตกได้มือนั่น
เป็นจังได
มือไปรับซองไอ้
เอาใส่กระเป๋ายางดีบ่
ใส่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้เปิด
มีคนรักแกบ่
มื้อวานนี่ไป ถ่ายคลิปอยู่มี เอฟ ซี เพิ่นว่า ขอเบิ่งก่อนได้บ่ว่าซั่น
อืม
เลยบอกว่าว้ายเบิ่งบ่ได้แล้วปู่บ่ได้ให้เปิดมื้อนี้ซั่นเนาะ
นั่นน่ะ
เพิ่นว่าสิรอเบิ่งอ้าว
ครับ
เปิดรถเนาะ
อืม
ป้าดเป็นตาไหลโตอีหลีอะ
เอาเอามาทีละชิ้น
เอา
เอาแผ่นไหนก่อน
เอา
แผ่นบนแผ่นล่าง
ปูเพิ่นให้จักแผ่นครับให้สองแผ่น
ให้สองแผ่น
ครับ
แผ่นหนึ่ง
อืมผมเห็นแล้ว
แผ่นหนึ่ง
อืม
เห็นเกือบสิมืดแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่า
มาเอาซองเอาซองลงมาพี่
ถือซอง
เออนี่มันนี่
แปดมีแปดมีเก้า
ตัวใดเนี่ย
เก่ามีแท้
เอามาเลย
มีแปดมีเก้า
พลึบมาเลย
ปูว่าค่อยๆเปิด เปิดซ่าๆบอก
ซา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 
โอ้บ่มีหยังเราพับมาซื่อๆตัวเลขก็อยู่นี่แหม่
โอ้พับมาซื่อๆเอา
เอาตัวไหนล่ะประกาศ
ศูนย์
บ่เห็นแล้ว
หกแปดหนึ่งห้า
ศูนย์หกแปด
บ่สุกล้องบ่
แล้วก็
เห็นครับ
หกแปด
อ้าวบ่หลายโตได้หลานเนาะค่ะ
อ่า
อีหยัง
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดกับอีหยัง
หนึ่งห้า
แล้วก็หก
กับหกแปดศูนย์หกแปด
ปูคือว่าสิให้หลายๆตัวอยู่
หกแปด
แล้วก็มี
บ่หลายเด้อเนาะ
มีอีกแผ่นหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ในมือเดี๋ยว
อีกแผ่นหนึ่ง
อันนี้
พิเศษบ่
บ่ฮู้เดี๋ยว
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนอ่ะ
ศูนย์หกแปด
ตัวใหญ่ๆแล้วเราว่าตัวนี่ละ
หกแปด
แต่ว่าอันนี้ตัวใหญ่
นี่
โอ้นี่ของแท้
อ่ะนี่
อืม
แปดหกเก้า
คือบดไป
หกเก้าแปด
คือบดไป
เอาลองหันลองหันอีกข้างหนึ่งด้วย
หกเก้าแปด
บอเพิ่นพับสอนซื่อๆพี่
บ่แม่นหันปิ้นทางตีลังกานะแม่
หกเก้าแปดนั่นแหละ
เออจังสั้น
แปด
นี่บ่
ครับผม
เก้า
ค่อยถึก
อ้าว
อ่า
อ่าที่เป็นจังสี่แล้วเบิ่งส่งแล้วเป็นจังสี่พี่น้อง
มันจะเป็น หกเก้าแปดหรือว่าแปดหกเก้าก็ได้
อ่า
อันนี้มันจะเป็นปริศ
มันก็เดียวกันตัวนี้
อ่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือกัน
เดียวกันดิ
แต่
ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกัน
แต่เปลี่ยนจากไอ้
มันมันสิ
ไอ้ไอ้ด้านนี้ไม่มีเก้าด้านนู้นมีเก้าไง
โอ้มันมีศูนย์ด้วย
อ่าด้านนู้นอ่าเอาเอาเก้ามาแทน
เอาเอาเอาไว้เอาไว้ใกล้ๆกันหน่อย
นะ เอา
เออ นั่นแหละ
พับครั้งนี้พับก็ได้นี่
จดเลยครับพี่น้องทุกคน
กันเอาจุกกันพอดีเด้อ
นะครับ จดตามนี้นะครับพี่น้องนะครับจดตามนี้ประกาศเตรียมกันแล้วนะครับ ก็จดกันได้เลยหกเก้าแปดนะครับใบที่หนึ่งนะหกเก้าแปดแล้วก็หกเก้านะครับใบที่หนึ่งนะครับใบที่สองนะครับ
อืม
ก็มีศูนย์หกแปดหนึ่งห้ากับหกแปดนะครับพี่น้องนะครับ
สรุปสามตัวมีสองหาง
สามตัวมีสองหางก็จะมีหกเก้าแปดกับศูนย์หกแปดหกเก้าแปดศูนย์หกแปดนะครับสองตัวสองตัวสิมีอ่าหกเก้าหนึ่งห้าหกแปดนะครับเพิ่นสิแยกมาให้นะครับ
ไม่แน่
ผู้ใดมักชุดใดมักซ้ายมักขวาหรือว่ามักทั้งคู่ก็จัดเอาโลด
เก้าอย่าลืมเก้าหกบันนี้โทษเด้อพี่
พลิกทางนี้ติบัดนี้
เออพริกเขาเป็นขนาดนี้นี่จะพิเศษมันจะมีอย่าง
โอ้ พลิกมีการพลิกอีกกลับหัวอีก เอออันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
พิเศษ
เอา
อันนี้จะเป็นปริศนานะตัวนี้ตัวนั้นมันไม่อยากนะคะ
อ่า
อืมโอ้
ปู
อ๋อ
ปูบ่บ่แม่นวงกลมแม่นบ่ค่ะเจตัง
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะแบบว่าให้เราคิดว่าตรงนี้ต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ต้องกลับหัวขึ้นกลับหัวลงเนาะ
อ่า
ถ้าอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นแปด
อันนี้ก็หกเก้าอยู่ด้วยล่ะ
ใช่ มันหกเก้า
อืม
ตัวน้อย
ค่ะ
อ่ะ
แต่ทีนี้หมุนโทษนะ เอาอีกทีหนึงเนี่ยอ่านั่นเห็นบ่ตัวเลขมันก็จะมี นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ้าว
หมุนไปหมุนมา
ตามนี่หมุนไปหมุนมาผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็อย่าเพิ่งตาม
จ้า
อืม
แต่ว่าหลายคนก็มักอยู่แหละเลขปู่สถานธรรม
เลขงามอยู่สิ้นสุดการรอคอย
ได้ หลาย
เพราะว่า
รวยรวยรวยกัน
สาม สามเดือนเพิ่นสิเปิดเทื่อนึง
แมน
เที่ยวที่แล้วเพิ่นให้อีหยังฮึที่เที่ยวที่แล้วตรงๆเลยเนาะ
อ้าว
หกเจ็ด
เออ
เอาเอาป่ายลุงเว้ากันแน่
หกเจ็ด
รอบสุดท้ายนี่หกเจ็ด
จ้า
ครับ
รอบสุดท้ายนี่หกเจ็ด
ทึบมาข้างหน้าก็ได้มันฮ้อน
ซองสุดท้ายน่ะหกเจ็ด
อืม
ค่ะ
ไปเปิดอยู่สุรินทร์
เปิดอยู่สวนผม
แมน
เขาตรงๆเลยตอนนั้น
แมน
อืม
เอฟซีก็ได้มาสั่งทำหาจักรพรรดิ
ครับ
ครับ
ให้
ซอยปูเนาะตอนนี้เพิ่นแล้วแล้วบ่ค่ะ
ยังยังเหลือแต่มุงหลังคา
อืม
อุปกรณ์มีเบิดแล้ว แต่ตอนนี้
ครับ
หาช่าง
รอช่าง
รอช่าง
อืม
ครับ
จนเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
นะครับ
สิ้นเดือนนี้ปู่ก็จะเดินทางไปที่เชียงใหม่
ค่ะ
ไปธุดงค์ไปหาหลวงตาม้า
อืม
เป็นอาจารย์ของปู่
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะติดต่อปู่บ่ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าได้ได้ยามไหนก็ค่อยว่ากันยามนั้นเนาะ
อีกสองปีไม่เปิดศักราชไม่นี่ จะได้ตอนใดยังบ่ฮู้
ครับ
แต่ว่าเอาอันนี้ไปก่อน
อันนี้คือสุดท้ายแห่งปี ปู่บอกว่าให้รางวัลบ่แม่นหรอกให้อีหยังก็ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ อ๋อ
ของขวัญปีใหม่เลยบอก
อ๋อของขวัญปีใหม่เด้อพี่น้องนี่
ปีใหม่
สุดท้ายแล้วเนาะ
สุดท้ายท้ายสุดกับตัวเลขนะครับกับที่นี่นะครับก็อ่ะ
เป็นตัวไหน
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ที่ข้อไอ้ผมเลยครับ
ขอบคุณ
ถ้าเบิ่งทางนี้มันก็
ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนี่นะครับ
หกเก้าแปด
ถ้าเบิ่งทางนี่
แปดหกเก้า
ติดตาม
มันกลับกัน
กลับกันแค่นั้นแหละ
ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นรางวัลหกตัวเลย
ครับ
ต่อกันต่อกันรางวัลที่หนึ่งหกเก้าแปดศูนย์หกแปด
หรืออาจจะเป็นศูนย์หกแปดหกเก้าแปด
ก็ได้
เอาตัวเลขของปู่สถาน
แต่ตัวที่มักมักตัวนี้ไหม
มักสิบห้า
สิบห้า
มักสิบห้าเอ่อส่วนโต ส่วนโตมักตัวไหนส่วนโต
สิบห้า
ส่วนตัวไอ้แกนมักสิบห้า
บาวอีสานชอบส่วนตัวก็คือ
สิบห้า
ครับ
วงกลมใน เอฟ ซี เนาะ
ไปเปิดอยู่หม่องใดแน่ครับนี่
ก็แตกสองตัว
เปิดอยู่อุดรแตกสามโต้ เปิดอยู่สุรินทร์แตกสองโต้
เที่ยวนี้เปิดอยู่ที่บุรีรัมย์
โอ้ครับ
แตก
จักสิแตกโอ้โหถ้าแตกหกตัวคือสิดีเนาะ
เปิดเปิดที่ไหนนะแตกอะไรนะ
ถ้าเปลี่ยนคนเปิดบ่แตกจักเทีย
ครับ
ปูเลยวะเออให้บ่าวอีสานที่จันเปิดคือเก่าว่าซั่นว่า
เจ้าเปิดนี่ละมันจังแตก
แต่บ่ฮู้ได้งวดนี้จักสิแตกบ่แตก
แต่ว่าได้ยินเราว่าเราจะให้รางวัลที่หนึ่งนี่มันน่ะ
แม่น
ค่ะ
นี่เนาะ
ให้มาหกตัว
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ